ครับ <coughs> เอาเอาไม้สวรรค์นะครับมาถวายวัดนะครับ เพื่อเตรียมกุฏิเตรียมงาน แต่เรื่องฉลองศาลาการเปรียญเลยครับ หลายๆแนวร่วมกันเลยพี่น้องครับ ทั้งพระอาจารย์ร่มเป็น เจ้าอาวาสที่นี่เนาะ
ครับการเดินทางก็ยังฮอดอยู่ท่านผู้ชมเด้อ ครับตอนนี้ก็ มุ่งหน้าสิไป บ้านดอนชิงแขงตำบลบ้านเต่าอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องครับ
ถนนทรายเลยนี่
ถนนสายจากหนองเรือ หนองเรือสิผ่านมาอำเภอบ้านแท่น นะครับตอนนี้มาฮอดบ้านเม็งแล้ว ฮอดบ้านเม็งแล้วก็ฮอด อ่าแต่ว่าเส้นทางก็ ก็โอเคอยู่นะครับจะเป็นทางสองเลนอยู่แต่ว่าก็ยังพอผุพังอยู่ก็ยังดีอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่ามาค่าขั้นทางหน้านี่ล่ะ ขั้นต้นใหญ่ๆนี่ แล้วก็ <coughs> บรรยากาศร้อนแห้งไปน้อง สี่สิบสององศา ประมาณนี้แหละโดยประมาณเนาะ แล้วก็จักสิว่าจังไดพี่น้อง โอ้ยเนาะ ถ้าลางคนก็โอดโคนหรอกคันผ่านระยะหน้าร้อน ตัวนี้ไปได้เนี่ยเข้ามา แม่นนรกกับบ่ย้านเขาเว้า <laughs> กระทะทองแดงกับบ่ย้านว่าซั่นฮ้อนมันฮ้อนแห้งกว่ากระทะพุ่นนี้เขาเว้า
กระทะทองแดง
แล้วก็ไปถวายสิไปถวายไม้อันไม้สวรรค์เพิ่นเนาะเพิ่นเอาไม้สวรรค์เนาะที่ว่าไปใส่เงินนี่ไหมครับไปเหน็บเงินเวลาเขาสิเฮ็ดต้นประปานี่ไหม เพราะว่าให้ทั้งแม่ไม้ อยู่บนบนท่านทั้งซุ่มแม่ไม้แม่ดวนหลายๆคนเนี่ยพร้อมใจกันเฮ็ด อ่าตอนนี้มาฮอดบ้านนายมนะครับบ้านนายมสองกิโล มันจะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับอันนี้ก็สิ
ตรงไปไปบ้านแท่นเนาะ
ถ้าตรงไปไปอำเภอวันแทนครับ เดี๋ยวหนทางเขาทั้งพี่ก็ ก็ดีแล้วครับพี่น้องครับทางซอยกับแต่ก่อนผมสิมา
บ้านสะเดาบ้านซับ
เรียนมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่นี่ล่ะ แต่ผมว่าท่านเขามาช่วงสายศิลปินแต่เป็นบ่าวหน่อยพุ่นนะ ผมจะมาเรียนรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไปนี่แล้วก็จากนี้ไป บ้านร้อนสิบบาทซะเนี่ยสิบห้าบาทเจ็ดบาทกันโดนทั้งหมดเนี่ยห้าบาทก็มีสามบาทก็มี กับช่วงใช้ชีวิตช่วงระยะเป็นนมครับแต่กี่กระทั่ง บักฮอดลูกลังบอลมีสำเร็จเลยนี่ ตะกี้
บ่ได้ลาดยางจั่งซี้
วันนี้พี่น้องเลยครับมาได้เห็นทางมันก็เก่า ก็รู้สึกว่าเจริญขึ้นหลายพี่น้องครับ
แต่กี้ก็จะบ่เป็นจั่งซี้เนาะ
โอ้ยมันก็แตกต่างกันฟ้ากับดินแล้วเนาะ กับกาลเวลาคือว่านั่นล่ะ ก็จะว่าห้วยมันคือก็บอกคือผู้เฒ่าแต่พ่อใหญ่ก็สิว่าเอากับผู้เฒ่า <laughs> บ่ได้ว่าเจ้าของเป็นหนุ่มเด้เลยเนี่ย ยอมรับสภาพเจ้าของอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ทางเข้าบ้านเจ้าของแม่นบ่
สิ่ง แม่น
ไปนี่จะบ่ฮอดบ้าน
ฮะ
ไปนี่จะบ่ฮอดบ้าน
ไปมีประมาณจะ สิบโลหรือสิบกว่าโลฮะ ประมาณนั้นล่ะ
ข้างหน้าจะเป็นภูเม็งเนาะ
ผู้ผู้เม่งแต่ว่าอันนี้หัวหัวผู้โน่เนี่ยหัว
ฮะ
เขาเอิ้นหัวผู้โน่
โอ้โหโน่
หัวผู้โน่ เขาเจ้ามีคนเอาไปเอานั่นไปไปเลี้ยงเด้เอาเอางัวไปเลี้ยงไปปล่อยพุ่นเป็นสี่ร้อยห้าร้อยตัวพุ่น
สมัยตะกี้
ว่าปัจจุบันนี่ล่ะ พวกเราก็จะปล่อยไว้พุ่น ปล่อยไปเรื่อยเด้ อันนี้บ้านนายมครับบ้านนายมเด้อพี่น้องครับ เอออันนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ผมเคยเที่ยวมาหาเหรียญเสียเหรียญสาวสมัยก่อนๆนี่
เสียบ้านผู้สาวหลังใด
หลังผ่านมาแล้วเออว่ามันจะไม่อยู่บ้านนี้แล้วตะกี้ แต่สมัยเรียนรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ <laughs> ก็จะว่าคือไปทัวร์เสียไว้ไงเอาผมมันก็ เดี๋ยวนี้น่ะเนาะผมก็บ้านๆนั่นแหละพี่น้องเด้อมันก็ชีวิตมันถึงเปลี่ยนไปซื้อๆไปกับนี่ทางหมดเลย
เขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่หมดแล้วเนาะ
จะทางไม่เบิ่แล้วยังวะ ผมยางยางจากบ้านผมเนี่ยมาเบิ่งหนังบ้านเนี่ยเลย มาเบิ่งหนังบ้านนายมเนี่ยพากันไต่เมลำปอความเนี่ย ความความลองน้ำลองนั่นตอนหนาเขาจะไปเนี่ย นี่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 
ผมน้องน้ำ
นี่ เห็นปะนี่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 
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสิซูม
เนี่ยแต่ว่ามันมันถึงเป็นหวยยาวแต่มันบ่เป็นคู่ที่แต่แก มันเป็นฝายน้ำลงไปพุ่นเออ นี่ล่ะ พุ่นไปหอดพุ่นฮื้อพากันฮื้อ สินยางยังมาขึ้นใต้ไม้ลำปอ อันนี้เลี้ยงจริงนะท่านผู้ชมเด้อใต้ไม้ลำปอมันบ่มีสายเด้ ย่างความน้ำเนี่ยมันขึ้นแหม ยังเขานำมาเบิ่งหนังแหม โอ้ยยางแล้วปวดรวยรวยมันบ่ไปใกล้ๆได้ยางเป็นสิบกิโลพุ่นนี่มา จากบ้านมาฮอดพี่ ครอบครอบจะเขียนหลายนะ นี่มันเกิดขึ้นจากยุคนั้นมาฮอดยุคนี้ผมก็ผ่านมาหลายเติบอยู่ <laughs> ผ่านชีวิตมาหลายเติบอยู่พี่น้องเด้อ <laughs> เออ เวลาตะกี้คือผมเป็นคล้ายๆแบบ เป็นหัวหน้าหนุ่มสาวน่ะนะคล้ายๆว่าคันผมบ่เป็นสายผู้สาวก็บ่ไปได้แปลบุญ เอาอีหลีเด้อเนี่ยเพราะว่า คือผมที่เป็นคนที่ไว้ใจกับ เรื่องแกนกับซุ่มกลุ่มผู้สาวหลายนะ คันผมไปแซ่บไป ไอ้ไงไปจะไปไปไปก็จะส่วนมากันไปไปเรื่องสนโมกับเจ็ดสิบกว่าคนหมดเอายาลงคนกันวุ่นวุ่นหมดเลย อันยางลัดทงลัดทามาเสียเลยพี่น้องอันนี้บ่เป็นบ่ได้นำทางเส้นนี้เด้ ยางลัดโคกลัดป่ามาเลยมันสิมีทางคนเที่ยวอรอดๆมาสมัยตะกี้
อันนี้บ้านหยังนี่นะ
อันนี้บ้านน้องไผ่ บ้านน้องไผ่ขันบ้านเอิ้นบ้านนึงเอิ้นบ้านคึมล่ะ
เมืองไทยนะคะ
เออ นั่นเด้บ้านน้องไผ่ เออแต่ว่าบ้านบ้านโคกบ้านเข้าก็เอิ้นบ้านคึม เนาะ นี่ก็ นี่ก็เคยมาเรียนสาวบ้านนี้อยู่พูนอยู่คมวัดพุ่น
เด่นใหญ่ไปเบิดสุบ้าน
ฮะ
เด่นใหญ่ไปเบิดสุบ้าน
เอามันก็อดีตที่ผ่านไปเนาะเวียนว่ายตายเกิดเนาะ นี่ บุญอยู่คมวัดพุ่น <laughs> ชื่อสาวยังจำได้อยู่แต่ว่าเอ้ยเสียแล้วหรอก <laughs> เออ เห็นกันกันเลยก็เลยตะกี้มันก็บ่ทันแน่นอนนะเพราะว่าไปหาหลินเนาะ <coughs> หาหลินหาคุยไปฉันไปลองเลย เส้นทางแต่ก่อนมันโอ้ยมีแต่แต่ไงกุบบ่เป็นทางคนบ่เป็นทางอันอัน ลูกลังเหล ทางขี้ดินทางเกียนก็จะขุดขึ้นทางกัน เห็นไหมทางพ่อใหญ่คึกฤทธิ์สมัยก่อนก่อนพุ่นไหม แต่ก็ก้อนคึกฤทธิ์ก็มีก้อนคึกฤทธิ์ไปพุ่นก็หลายเด้ ก็ จังมามีคึกฤทธิ์ที่หลังเนี่ย
ทางเส้นนี้มันสิไปฮอดเนาะหนองดินดำนั่นเนี่ย
น้องนี่ดำพุ่นแล้วบ้าน ยายปีพุ่นยายปีดปีพุ่นแล้ว
ก็เป็นก็สิบ้านดอนหินแข้ง
ตอนนี้ไปบ้านมันสะเดา ไปกันมันสะเดาก่อน เออ ถ้าแยกซ้ายไปมันสิไปบ้านหนองทมมันสิมีเขื่อนอยู่หั่น เอ่อถ้าเลี้ยวขวาสิไปบ้านหนองสะพัง เอ่อ
ตรงไป
ก็เจริญขลายตรงไปสิไปบ้านสะเดาแล้วก็บ้านดอนบ้านเล่าน้อย พูนอยู่ติดผู้พุ่นครับอันนี้บ้านเกิดเมืองนอนผมอยู่บ้านดอนเลยครับ การดำรงจึงมีโอกาสแวะมาอาจคือเบิ่งเส้นทางให้พี่น้องได้เบิ่ง หลังจากว่าสมัยแต่พุ่นกับสมัยปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันหลาย เนาะความเจริญมันก็เข้ามา นี่แต่กี้น้ำมันนี่ก็บ่มีบ้านดอกเป็นโนนหินแห่ซื่อๆได้นี่ เป็นทีเป็นทีบ่มีโฉนดจริงแต่กี้ เขาเจ้ามา จับจองเฮ็ดเป็นหมู่บ้านมันเป็นเป็นโนนหินแห่ซื่อๆเอิ้นว่าโนนหินแห่ก็เอิ้นแต่กี้ เลยมีคนมาจับมาจองมาย้ายมาเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว นี่ นี่ผ่านหมู่บ้านสะเดามาเลยพี่น้องเด้อ เอาเลยเอาเอาของมาแล้วจงโพลงบ้านสะเดา
นอกก็จะไปเห็นภูเนาะ
เออ แม่น แล้วก่อนบุญบั้งไฟอยู่พุ่นจูดอยู่กลางทงพุ่น สั่งพญาคำไปเจอเป็นไฟไปเตะหัวเลยตึตึงตึตึงอยู่สมัยนี้
ทางเรานี่เป็นทางหลุมเนี่ย
ขีดินทรายปุ้ยเนี่ยทางเส้นเนี่ย เป็นดินทรายปุ้ยตั้งแต่พุ่น ตั้งแต่ที่ว่าไอ้ มากวดขีดินทรายให้ทางรถเขาค่อยขี่นะ บ่เคยเห็นรถตอนสมัยตะกี้ รถก็จะมาแก้ปอแก้ปอ
เข้าไปบ้านเจ้าแล้ว
แต่ มันนอนทิ้งแข้งบ่
บ้านดอนจิงแค
นอนทิ้งแข้งนี่ครับ นี่แล้วมาฮอดพี่แล้วมา ตะกี้มันสิต้นบักตูมอยู่นี่ แล้วก็ต้นลิ้นฟ้าอยู่นี่ ขีดดินขีดดินทรายปุ้ยตั้งแต่พี่เราไป คือรถเขามา มันสิติดขีดินทรายนะ มาเดี๋ยวพากันมาสี่ห้าหกคนหรือสิบคนมาขวดขี้ดินให้เขา ขวด หอดพูน มาเลย เขาขึ้นแล้วเขาก็จอดให้ขี่ นะ
บ้านบ้านหลังนี้บ่
ฮะพูนมันหลังนี่พูดเขาบ้านเนี่ยกายตั้งแต่พุ่นมาขวด มองไหนมันก็ขยับไปแต่ละสองสามว่ามันติดแล้วก็ขวดเสียนะ มันเนี่ยไปติดดินปุ้ยหมดเลยนะ มันเขาว่านหมดตอน
นี่เขามาในหมู่บ้านนะ
ในหมู่บ้านนี่นะครับนี่บ้านเราจีแขงเขามาในหมู่บ้านแล้วบัดนี้เด้อ นี่ครับเป็นที่ว่าหมู่บ้านอยู่ในเติบอยู่
อันดับแรกเราสิไปวัดก่อนเนาะ
ไปวัดก่อนผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านนอกนี่เนาะ
อยู่ถึง
เนาะ ที่มันบ่อยู่แล้วรถบ่อยู่ผู้ใหญ่บ้าน เอาก็เข้าทางนี้ตัวจังสิบ่แคบ ถึงแล้ววัด ชัยแสวง บ้านดอนจิงแคงตำบลบ้านเต่าอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ นี่ครับบ้านเกิดเมืองนอนผมครับพี่น้องครับ
สิมีโบสถ์กลางน้ำเนาะเป็น
ศาลาศาลาหลังนี้ก็เรียกเพิ่นที่เพิ่นมั่งทิมเนี่ย ว่าว่าผมว่ามันบ่ได้เรียกแต่เสาเท่านั้น ได้รับจ้างสมัยตะกี้
นี่ล่ะค่ะสิฉลอง
นี่เพิ่นสิฉลองนี่ล่ะ อุโบสถนี่แหละครับ ก็เลยเอาต้นไม้เอาต้น
นี่เพิ่นเทเรียบร้อย
ใส่โอ้เทรอบนี่บ่
เพิ่นยังเวียนเทียน
โอ้ มันได้ทุนแล้วเด้ อยู่ไสน้อเนี่ยเนาะ
สิมันอยู่เทิงศาลาพุ่นล่ะ
ใส่
เทิงศาลาพุ่นล่ะเห็นรองเท้าจอดเต็มอยู่
แม่นบ่
แม่น
จอดนี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อไปขึ้นไปถึงศาลาการเรียนจะเข้ากัน เห็นประตูเปิดอยู่นะ สงสัยว่าเพิ่นสิอยู่เพิ่นบ่อยู่ เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งกันเด้อ อ้าพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่พุ่นเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดมาเลยอย่างดีเพิ่น โอ้มาทานมาทาน โอเคแล้วโอเคแล้ว อยู่บ่เนาะอาจารย์เนี่ยเนาะ อยู่บ่เนาะ ได้ล่ะ บ่อยู่บ่ อาจารย์อยู่นี่วะ บ่ เดี๋ยวกลับพักกัน โอ้โอ้ ครับอันนี้คือองค์พญานาคที่ผมได้ ให้พี่น้องมาซอยสร้างเนอะนะครับ อยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไป หาพระอาจารย์อยู่กุฏิก่อนเพิ่นว่าอยู่ทางพุ่นว่าซั่น โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเพื่อนผู้ชมเว้ย
<laughs> กับพี่น้องครับมาฮอดวัด ชัยแสวงแล้วบ้านที่แข้งตำบลบ้านเต้าอำเภอบ้านแท่นแล้ว นั่นก็สิเอาต้นไม้สวรรค์ไปถวายพระอาจารย์ลมเนาะ
เต็มรถเต็มรถเลยเด้อค่ะงามค่ะ
โอ้ โอ้ยสะอ่อนหลายว่าก็ ดีใจนำพี่น้องผู้เฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำมานั่นแหมพี่น้องครับ
สร้างเฮ็ดไว้
เออเพิ่นพิธีพิถันดีเด้แม่ใหม่
ก็สิเฮ็ด
กับซุมแม่ดวนซุมหมู่นี่ล่ะ หลายคนแล้วเอาคือเอาลงซั่นติ
อืม
นี่ครับนี่คือฝีมือล้วนๆเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ จ้างรายวันได้หาเพิ่นจึงเม็ดเด้ครับ เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจด้วยแรงศรัทธาอีหลีเด้ นี่แม่ใหม่แต่ว่าเราบ่ได้มามื้อนี้ครับ
เฮ็ดเป็นร้อยวันก็ใช่
จังซี่ก็ได้เอา เออเราเฮ็ดบุญ ร้อยวัน อืมอะไรนี่ก็ได้เนาะ สาธุเด้ออย่าให้บาป ครับ <coughs> เอา เอา ไม้สวรรค์นะครับมาถวายวัด นะครับเพื่อเตรียมกุฏิเตรียมงาน เออฉลองศาลาการเปรียญเลยครับ หลายๆแนวร่วมกันเลยพี่น้องครับ ทั้งพระอาจารย์ร่มเพิ่น เจ้าอาวาสที่นี่เนาะ เอา เจ้าก็จะเฮาข่อยตัว <laughs> บ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องครับ เด้อบัดนี้เด้อ ไปสวรรค์กันยังวะเดี๋ยว เอาฟังไว้ดีก่อนต้องพี่กันเลยเอาก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะ เอาก่อน มาฮอดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อซุ่ม อ่าผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างก็ได้ครับแม่ใหม่ ผู้เราเฮ็ดนั่นบ่เลยบ่ได้มาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบุญร้อยวัน ก็เลยว่าฝากตั้งแต่ ย่อมือสาธุนำเด้อแล้วว่า อ่าซุ่มแม่ใหม่ แม่ใหม่แม่ดวนแม่แห้ง หลายคู่หลายคนล่ะครับที่เอ้ยน้ำบ่ถึง เงินส่วนนี้เด้ออาจารย์ที่ว่า ผมเปิดรับบริจาคให้เพิ่นเฮ็ดกฐินนำแม่นบ่ บาทนี้ ผมปิดบัญชีแล้ว เขาเจ้าเลยโอนมานำก้น โอนยังโอนมาอยู่ซุ่มเขาเจ้าอาจสิบ่ได้ยินผมว่าปิดบัญชีนั่นล่ะ บาทนี้ผมก็เลยเอาเงินส่วนนั้นน่ะ ให้เพิ่นไปซื้ออุปกรณ์นี่น่ะมาเฮ็ด
ของออกนำ
เออเจ้าของก็ออกนำส่วนหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่ง
เออเครื่องนึงพุ่นละเครื่องต่อเครื่อง ผมเฮ็ดอัน ลงทุนให้เพิ่นไปซื้อมา
ไม่เราเอง
ไม่ละ <laughs> ไม่เราเองด้วยเนี่ย <laughs> ให้พี่น้องเพิ่น
เฮ็ดเนี่ยก็เฮ็ด
ซอยเฮ็ดซอยกันเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็เฮ็ด ไข่อยู่กันยังวะ
ไม่เจ้าของที่ดินหรือว่าอันของเราเองเลย
ครับ แล้ว
โอ้ดีเลย
สาธุสาธุสาธุเออ สาธุสาธุสาธุ ครับ
เออ บ้านเราเนี่ยก็
โอ้ยแล้วผมเฮ็ดอัน
มันเรา
อันนี้คือมาถวายไม้สวรรค์เพิ่นแล้วเด้อ แล้วก็เป็นเพิ่นสิเป็นบุญอีก อีกประมาณเดือนเมษายนอาจารย์เนาะ
เมษาปีหน้า
เมษาปีหน้า
ถึงสิบแปด
ผมก็เลยเตรียมนี่มาไว้นะครับ แล้วก็ สิมี อ่างานอีหยังแน่ก็ร่วมกันอาจารย์
วันนี้ฉลองศาลาการเปรียญหลังใหม่ยกช่อฟ้าแล้วก็ฉลองพระยศให้
เออ อ๋อ
สามสามอย่างร่วมกัน
สามอย่างร่วมกัน
อย่างร่วมกัน แต่ถ้าไม่มีแต่ยกมีแต่ฉลองศาลาศิลป์กับพวกสิบว่านั่นไปเพื่อนี่ไม่ได้บอกว่าเทที่เดียว
เอา เออ
เออไม่ต้องให้หลายเที่ยดอกมันให้ให้หลายเที่ยแล้วมันเป็นการรบกวนพี่น้องมันเท่าหลายเที่ย
เออ
มันว่าเอาทีเดียวเลยว่าสิเขาบอกไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวห่มกันไปเลย
พ่อก่อนไปเลยทีเดียวไปเลย
เอาสาธุน้ำสาธุน้ำสาธุน้ำเด้อ ถ้าพี่น้องก็ ชมคลิปนี้อยู่อยากสิร่วมทำบุญกับทางวัด เนาะก็เดี๋ยวช่วงระยะใกล้ๆผมสิเปิดรับบริจาคการทำบุญพี่น้องคันอยากสิทำบุญร่วมกับ ผมใหญ่หน้ายานพร้อมกับพี่น้องชาวบ้านที่แข้งก็ร่วมสร้างบุญสร้างทานกระจังฟังข่าวจากโซเชียลของใหญ่หน้ายานท่านผู้ชมเด้อนะครับ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงสุดสำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ชมคลิปของใหญ่หน้ายานในอยู่จงเจริญในหน้าที่การงานเด้อสุขภาพแข็งแรงสุขคุณสุขคนครับใจเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยสวัสดีครับ